มันไม่เป๊ะอ่ะมันไม่ได้อ่ะแก่อ่ะ พี่ทำร้านเค้กนะคะแล้วก็ทุกวันอ่ะมันก็จะมีเค้กใหม่มาเรื่อยทุกอาทิตย์ทีนี้พอมีเค้กใหม่มาพี่ก็จะรีวิวให้ลูกค้าว่าขนมเค้กอันนี้รสชาติเป็นยังไงส่วนผสมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะถ่ายคลิปทุกวันทุกวันทุกวัน signature ของร้านเรานะคะก็คือชูครีมนะคะมีทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กค่ะเราอบใหม่ๆทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านนะคะก็คือชานมพ่นไฟค่ะของเราไม่ได้ใช้โฟมนมนะคะของเราจะเป็นครีมนมเข้มข้นเลยหวานน้อยค่ะ หน้าร้านพี่ก็จะมีเพื่อนมีลูกค้ามีอะไรที่ที่รู้จักอ่ะมาพอมาปุ๊บพี่ก็จะเออช่วยเช็คอินให้หน่อยนะถ่ายรูปเพื่อนๆก็จะมาถ่ายรูปหน้าตู้เค้กถ่ายรูปกับพี่เสร็จแล้วก็จะเอาไปลง Facebook ลง Instagram อะไรพวกนี้แต่ว่า หน้าตามันไม่ได้อะบางทีทำผมมาสวยงามเลยแต่หน้าคือพี่มีจะมีปัญหาเรื่องร่องแก้มตรงนี้แล้วก็ตรงข้างๆตรงคางอะไรพวกนี้ค่ะแล้วรู้สึกว่าหน้าตามันไม่มันไม่เป๊ะอะมันดูแก่อะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ก็มีอยู่วันหนึ่งอาศัยว่าอ่านรีวิวตามเพจตามอะไรพวกนี้พี่ก็เห็นว่าเออที่คลินิกคุณหมอมีเครื่องมือไอ้ Ulthera รู้สึกว่ามันหลีกเลี่ยงการ เจ็บการที่จะมีบาดแผลอย่างเงี้ยค่ะ พี่อ่ะเป็นคนกลัวการศัลยกรรมพี่ไม่พี่ไม่มีการผ่าตัดบนใบหน้าพอพี่ไปคุณหมอก็บอกว่าพี่อ่ะควรที่จะทำ Thermage ก่อนเพื่อที่จะปรับรูปหน้าเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แบบล้ำลึกแล้วก็เติมฟิลเลอร์บางส่วนที่ควรจะต้องเติมอย่างเช่นหน้าผากพี่อ่ะเวลาพี่ถ่ายคลิปเองอ่ะหน้าก็จะแบบมันมีมิติขึ้นแล้วมันพุ่งขึ้นแล้วก็เติมปากนิดหน่อยเพื่อให้แบบดูอ่อนเยาว์ดูเด็กขึ้นเงี้ยค่ะพี่ก็รู้สึกเออเขาให้คำแนะนำดีเพราะว่าคุณหมอก็มีเป็น step ให้พี่ว่าพี่ต้องทำอะไรบ้าง save ค่าใช้จ่ายให้เราด้วยไม่ใช่ว่าแบบอันนู้นก็จะต้องทำนี่ก็ต้องทำแต่ว่าทำตามระยะเวลาที่เราควรที่จะต้องทำ พอทำเสร็จแล้วพี่ก็รู้สึกดีคือมันไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆที่คลินิกก็คอยจะโทรมาถามพี่เป็นยังไงบ้างยังบวมไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามทุกวันเลยจนกระทั่งพี่บอกว่าโอเคดีทุกอย่างแล้วแหละอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยวัยของเราคือตอนนี้อายุ สี่สิบหก แล้วนะคะคือในวัยเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะไปปรับรูปหน้า ไปแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าแล้วก็ทำให้หน้าเราอ่ะดูอ่อนเยาว์ขึ้นก็ไปปรึกษาหมอหญิงคลินิกได้นะคะในคลิปต่อไปนะคะที่จะรีวิวขนมนะคะรับรองได้ว่าสวยแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวจริงที่พี่น้ำเลือกคือหมอหญิงคลินิกค่ะ